มาครับผมกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับอยู่กับผมนัทคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่ในศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับผมประจำวันพุธที่ 16 กรกฎาคม 2568 นะครับผมเริ่มเวลา 6 โมงเป็นต้นไปนะครับผมวันนี้นะครับชี้มวยชอบชี้มวยเด็ด 2 ตัวเน้นมาให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังกันหน่อยละกันนะครับผมนะคู่ที่ 1 ที่ผมมองไปนะครับผมคู่ที่1นะครับฟ้าวันใหม่ฟ้าใหม่พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับผมหรือว่าฟ้าใหม่ปอเรืองลำนะครับผมพิกัด 118 ปอนด์นะครับผมเมื่อเช้ามาชั่งได้ตามพิกัดที่ต้องการเรียบร้อยไม่มีปัญหาใดๆนะครับผมซ้อมเราประมาณ 2 เดือนนะครับผมตัวนี้ประสบการณ์การชกมวยไทย 5 ยกเนี่ยนะครับผมมากกว่า 50 กว่าไฟต์นะครับผมนะตัวนี้เป็นมวยฝีมือมวยครบเครื่องเลยตัวนี้นะครับผมไฟต์ล่าสุดชกไปที่เวทีอ้อมน้อยนะครับผมแพ้น็อกมาทางด้านของยอดบุญนำจ่อ5พยัคฆ์มานั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าโชว์ฟอร์มไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับผมหลังจากตัวนี้นะครับผมวันนี้ต้องมาเจอกับคงเบ้งนะครับผมทองภูบาทนะครับผมพิกัด 118 ปอนด์เหมือนกันนะครับผมเมื่อเช้ามาชั่งได้ 117.6 ขาด 0.4 นะครับผมเราๆซ้อมประมาณ 20 กว่าวันนะครับผมมีเวลาซ้อม 20 กว่าวันนะครับตัวนี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะบอกได้เลยว่าตัวนี้เป็นมวยหัวมวยหมัดนะครับผมนะเข่าในเหนียวเปิดเกมเจาะขาต่อยหมัดนะครับผมเป็นมวยหมัดนะครับผมไฟต์ล่าสุดก็ชกไปที่ราชดำเนินนี่แหละนะครับผมตอนนั้นชนะคะแนนทางด้านของไวเลอร์มินาโยธินมานะครับผมอย่างได้แบบสวยงามนะครับผมวันนี้ต้องมาเจอกับฟ้าใหม่พีเคแสนชัยส่วนตัวนะครับผมชอบไม่ชอบมวยประสบการณ์เท่าไหร่นะครับผมคู่นี้ยังมองว่าฟ้าวันใหม่น่าเล่นนะครับผมฟ้าใหม่พีเคแสนชัยมวยไทยยิมยังน่าเล่นอยู่นะครับผมเล่นไปไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับเสียแขกหันหลังแทงวันฉลองหันหลังแทงแน่นอนนะครับมานะครับอีกคู่หนึ่งที่ผมชอบนะครับคู่ที่ 3 กังปีน้อยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับผมพิกัด 137 เมื่อเช้าชั่งได้ 137.1 นะครับผมไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเราๆซ้อมประมาณ 3 อาทิตย์นะครับผมยังไม่เคยเจอกันมาก่อนต้องมาเจอกับโลทองกวยในเมืองยิมนะครับผมในพิกัด 137 นะครับผมนะบอกได้เลยว่ากังปีน้อยตัวนี้นะครับผมเป็นมวยขวามวยบู๊นะครับผมเข่าในเหนียวไปปลายแข็งนะครับผมหลามชัยเมืองไทยสอบพิดิบนะครับซ้อมอยู่ที่พีเคแสนชัยมวยไทยยิมเสียแขกของเรานั่นเองนะครับผมไฟต์ล่าสุดชกไปที่ราชดำเนินนี่แหละนะครับผมชนะคะแนนเข้าคณะของเป๊ปซี่สอจารุวรรณมานะครับผมไฟต์ล่าสุดก็ทำฟอร์มได้ดีเลยนะครับผมแต่ว่าไฟต์นี้ต้องมาเจอกับโลทองกวยในเมืองยิมนะครับผมนะเมื่อเช้ามานะครับผมชั่งได้ 136.6 นะครับผมขาด 0.4 นะครับผมไม่น่าจะมีปัญหาใดๆตัวนี้นะครับผมตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นมวยขวามวยฝีมือนะครับผมซ้อมราวๆ1เดือนยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเหมือนกันสำหรับคู่นี้นะครับผมบอกเลยว่าโลทองนะครับผมตัวนี้เป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับผมน่าสาดแข้งต่อขานะครับผมวงในดีไล่แขนดีนะครับผมนะไฟต์ล่าสุดก็ชกไปที่ลาดเวทีรอบอ้อมน้อยนะครับผมแพ้คะแนนทางด้านของแสงเทียนจิ๋วที่เด็ด 99 มานั่นเองนะครับผมทำฟอร์มยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะครับผมวันนี้ต้องมาเจอกับกังปีน้อย ส่วนตัวผมมองว่าชอบกังปีน้อยนะครับผมคู่นี้พีเจแสนชัยมวยไทยยิมนะครับผมชอบทั้งสองคนเลยนะครับคู่นี้ชอบก็จัดขัดกระสวนแล้วกันสมาชิกนะครับผมเป็นเพียงแนวทางนะครับผมหากพี่ๆท่านไหนสมาชิกท่านไหนสนใจอยากเข้ากลุ่มมาฟังมวยหูอาจารย์ศักดิ์เกียรติอนันต์ของเรานะครับผมสามารถ แอดไลน์มาได้เลยนะครับผมแล้วเจอกันในกลุ่มนะครับ